ลโหลสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องเจมี่เจม
เจมี่เจมส์
กลับมาเจอกันอีกแล้วทุกคนกับการ reaction ของ atlas นะครับทุกคน ครั้งนี้เราจะมา reaction atlas เธอมีความหมาย My Treasure Dance Performance กันทุกคน เราจะมาดูว่าถ้าเต้นแบบเต็มๆเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะ คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลงไปแล้วเนาะทุกคนเป็น reaction ของ T-Pop Stage เนาะทุกคนเราก็ได้เห็นท่าเต้นคร่าวๆกับ performance คร่าวๆแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวครั้งนี้จะมาดูเป็น Dance Performance แบบจริงจังกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เธอมีความหมาย
ไม่มีสิ่งใดสวยกว่า
นี่ชอบ location มากเลยอะ
ไม่มีคำใดมาแทน ถ้าทางแบบนั้นของเธอ
ทุกคนหล่อมาก
สั่งฉันให้เดินเข้าไป
น้องแท้ น้องแท้ตัวเล็กน่ารักดุกดิบมากเลยอะแต่แบบ จะมองเป็นพวงผัวก็ได้นะ คือเราชอบเสียงพี่นายมาก พี่นายเป็นคนที่เสียงเพอมาก
เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ
อุ๊ยประเด็นคือเต้นในทราย เอาจริงคือเราเคยเต้นในทรายนะทุกคนในทรายมันเต้นยากมากเลยนะ แต่ว่า ATLAS คือแบบ
เวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงไม่เคยแย่งเธอ
ดีอ่ะ น่าจะร้อน <laughs> น่าจะร้อนมากเลยนะ ดูจากแสงอะน่าจะแบบว่าแดดจริงๆ แล้วก็มีไฟด้วยใช้ไฟด้วย แต่ทุกคนสู้ แล้วก็ลายเต้นยังคงแข็งแรงแล้วก็ยังชัด โอ้ จังหวะที่เจตเตะทรายเมื่อกี้คือ พี่เจตคะหนูอยากให้พี่รู้ หนูอยากให้พี่มาดูคลิปนี้ หนูอยากบอกว่าหนูรักพี่มาก หนูรักพี่มากๆ Oh you are my treasure พี่เจตคือ my treasure ของฉัน
You are my treasure
เธอฉันมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ สิ่งที่เจตคือแบบ
เธอมาไม่ว่ามันจะต้องแลก
แต่ว่าพี่จูเนียร์ก็หล่อมากเลยนะ ชุดแบบเนี้ย
เวลา baby
เนี่ยเราจะแกะเป็นพี่เจตด้วยจะแกะท่าเป็นพี่เจต
Hey yo hey
เออวิ่งสูงมากลูก วิท่านี้น่ารักอ่ะ Hey yo hey Hey yo hey เต้นได้แค่เนี้ย อืมน้องแท็
A T L S เอามันที่ขึ้นมากลางใครแน่ๆคิดขึ้นมาควางโดยที่ได้ขึ้นมา
ออร่ามากลูกหนูออร่ามากลูกแท็
ก่อนที่เธอเป็นของใครเขาไม่ชิดอีกสักนิดก่อนจะไวไม่ให้ไปเส้นขอบฟ้าใต้แสงเงาจากบนวันอันแสนเก่ากระซิบหูเธอเบาๆโลกจนไปนี่คือเรา
โอ้ท่าเต้นเทพมาก มีใครแกะทั้งเพลงได้ไหมอ่ะ
You captain, so take me on a journey where the oceans bloom. Blinded my love, say that you need me too. Might be fine, but really I need saving you.
ยังคง ว้าวกับ
Got the treasure, treasure, treasure now, baby.
แรปมิว ออน แรปโหดมากมิวโว้พี่ไนท์ก็คือยังคงแบบ ตีลังกามองตลบได้เขาเรียกว่าอะไรตีลังกาปะเมื่อกี้ ตาน่าจะฝึกหนักนะพี่ไนท์น่าจะฝึกหนักมากๆเลยกว่าจะได้ท่านี้ อืม ออร่าพุ่งมาก Hey เอ้ Hey เอ้โอ้ยแล้ว แล้วแบบภูมิกับแพทคือนุบนิบนุบนับเป็นเด็กน้อยมากเลยอ่ะ อยากซื้อนมให้กินค่ะ หล่อมากเลย Oh my god ลดลดลดเป็น dance performance อ่า boy group T-pop ที่ สุดมาก ดีมาก ปังมาก หล่อมาก เพราะมากลดมาก ทุกอย่างดีไปหมด <laughs> ขออวยทุกคนบอกว่าเราชอบ ATLAS มากๆ ก็จะบอกว่าแบบว่า dance performance หลังจากที่เราได้ดูไปแล้วก็ ถ้าใครที่สามารถแกะทั้งเพลงได้ก็ถือถือว่าเก่งมากๆเลยนะ อยากอยากแบบรอดูอยู่ว่าจะมีคนแบบ cover ATLAS เพลงนี้ทั้งเพลงไหม คือถ้าเต้นคือโหดอยู่นะ แบบโหดพอๆกับคุยแก้เหงาเลยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเป็นท่อนฮุกอะเราว่าเพลงเธอมีความหมายอะเต้นง่ายกว่าคุยแก้เหงาอยู่เลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแกะท่าเหมือนกันทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับทุกคน ใครเป็นเมนใครหรือว่าใครเป็นติ่ง ATLAS หรือว่าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปเราหรือว่าใครเพิ่งเข้ามาเป็นติ่ง ATLAS ก็คอมเมนต์คุยกันด้านล่างคลิปได้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย โอ้อย่าลืมนะครับทุกคนพฤหัสนี้ โฟร์ อีฟ comeback แล้วนะ อย่าลืมรอดูกันนะทุกคน ใครเป็นชาว โฟร์ ไอ ห้ามพลาดแน่นอน บ๊ายบาย
ดูทางข้างหน้านั้นดีเป็นทางที่เราจะไปกันต่อ
Yeah, just take our time and come on. Just take my hand and come in. จะทำให้ดีที่สุดจะให้มันคุ้มกับที่เธอยอม